สวัสดีครับ วันนี้ผมว่าจะไปปลูกไผ่ครับ ปลูกไผ่ที่นา เดี๋ยวเรามาดูไอ้ไผ่ของเราครับ ไผ่ที่ผมชำไว้ นี่ครับ ไอ้ตัวนี้เป็นไผ่บงหวานครับเนี่ย เริ่มแตกกิ่งแขนงออกมาแล้วครับ ไอ้ใหญ่ๆเนี่ย เป็นเหง้าของกิมซุงครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่ครับ เริ่มแตกแขนงออกมาแล้วครับ แตกแขนงแตกตาออกมาแล้ว นี่ครับ นี่ผมชำใส่ทรายไว้ครับเนี่ย ชำใส่ทรายไว้ ถือว่าเกิดดีอยู่นะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมายเลย ตัดไอ้นี่มาก็เอามาแช่น้ำไว้คืนนึง แล้วก็เอามาชำใส่กับทรายไว้ หน้าฝนนี่ปลูกง่ายครับ มาดูต้นที่ผมปลูกไว้แล้วครับ ปลูกไว้ได้ปีหนึ่งมั้ง เนี่ย ได้ปีหนึ่ง ปีหนึ่งหรือ 2 ปีนี่แหละครับ จำไม่ได้ แต่มันเพิ่งให้ผลผลิตปีนี้แหละครับ นี่ครับ หน่อขึ้นเต็มเลยครับ หน้าฝนเนาะ มันได้น้ำได้อะไรก็หน่อขึ้น โอ้ นี่กี่หน่อเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด นี่ก็จะเป็นเหมือนกัน นี่แปด <laughs> เยอะครับ เยอะ เนี่ย หน่อนี้พอดีแกงแล้วครับ เกินแกงแล้วมั้งเนี่ย นู่นครับต้นหนึ่ง อันนี้ปลูกไว้หลังบ้านครับ เดี๋ยวจะไปปลูกขยายพันธุ์ต่อที่นาครับ เดี๋ยวเอาพันธุ์ เอากิ่งไผ่ที่ชำไว้ไปด้วยครับ นี่ครับ ชำไว้ใต้ร่มไม้ครับ ชำไว้ใต้ร่มไม้ตรงนี้แหละ ก็หลังบ้านนี่แหละครับ บ้านก็กำลังก่อสร้างครับ กำลังก่ออิฐ อันนี้เป็นนาที่เราหว่านไว้ครับ ข้าวก็เริ่มเกิดขึ้นมาเขียวแล้วครับ เขียวขจีกันแล้วครับ เริ่มเกิดแล้วครับ เป็นข้าวนาปีครับ ข้าวกข6เนี่ยครับ ฝนก็จะตกครับ เมื่อกี้ก็ออกมาก็ยังแดดๆอยู่เลย เดี๋ยวต้องรีบไถรีบปลูกครับ ต้นแรก หิน ผมไม่ได้วิชาการอะไรมากมายครับ ขุดๆแล้วก็ฝังไป อย่าไปวิชาการมากครับ ปลูกไป เสร็จสิ้นครับ นี่ให้แม่บ้านปลูกครับแม่บ้านก็ปลูกได้ครับง่ายๆครับ นี่ครับ มันจะ แตกแขนงออกมาแล้วครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับแตกยอดแขนงออกมา แล้วก็มีรากครับ แค่นี้ก็รอดแล้วครับเนี่ย ปลูกหน้าฝนครับง่ายๆ ใส่ลงไปครับให้มันของผมจะให้มันท่วมตาตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวมันจะช่วยกันออกรากอีกที ฝังเลย มีเดือน มิถุนาครับ มิถุนา66ฝนหน้าฝนพอดี เหยียบลงไปให้แน่นครับ เหยียบให้แน่น นี่ครับเสร็จแล้วง่ายๆ ระยะห่างก็4 เมตรครับ ระยะห่างประมาณ4 เมตร โอเค นี่ครับ มันแตกตาแขนง แล้วก็มีราก อย่างนี้คือรอด 100% ครับ พอแล้ว นี่ครับผมจะ ฝังให้มัน ท่วมข้อตัวนี้ครับข้อนี้ เพราะตัวนี้เดี๋ยวมันจะออกราก ช่วยกันครับตรงเนี้ย นี่ก็เริ่มมีตาเล็กๆเห็นไหมครับ ตาเล็กๆเกิด ก็ฝังเข้าไปครับ แล้วก็กดให้แน่นครับ กดให้แน่นให้ดิน พูนนิดนึงก็ได้ นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้12 ต้น เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกอีกครับเนี่ย ปลูกให้เต็มพื้นที่ไปเลยครับเนี่ย ปลูกไปอีก 2-3 แถวนู่นแหละ แต่ พวกกิ่งพันธุ์ที่เราชำไว้อะมันยังไม่แตกรากครับ อันนี้เรา ไม่ได้มาไถให้มันอันนี้นะครับเราแค่ไถ แค่ ไม่ให้มีหญ้าแค่นั้นเองให้มันเห็นเป็นแนว ให้มันเดินสะดวกแค่นั้นเองครับ ที่จริงไม่ไถก็ได้ครับเนี่ย ขุดปลูกเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวพอไผ่ขึ้นมาแล้วมันจะ เดี๋ยวหญ้ามันก็จะ ตายไปเองครับพอไผ่มันเป็นพุ่มเป็นต้นสูงใหญ่ เดี๋ยวจะเอามาปลูกวันหลังจะมาปลูกเพิ่มอีกครับ ประมาณ 3-4 แถวเนี่ยครับเต็มนู่นนะครับ ให้เต็มไปหมดนะครับ นี่ครับน้ำสระที่เราขุด ตอนคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มแล้ว แต่ยังไม่เสร็จดีครับ เขาต้องมาขุดมาแต่งขอบแต่งอะไรมันอีก แล้วก็ผมว่าจะขุดเพิ่มไปอีก อันนี้มันยังเล็กอยู่ครับ ฝนมาก่อนมันก็เลย ได้แค่นั้นครับ นั่นแหละครับ ช่วงน่าจะ หน้าแล้งปีหน้านั่นนะครับ เดี๋ยวจะขุดเพิ่ม แล้วก็แต่งขอบแต่งอะไรให้เสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนไผ่เต็มพื้นที่เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ